เรื่องตี้ 28 นะเจ้า พระเยซูทรงเลือกสาวก 12 คน มีคำถามเจ้า อะหยังพระเยซูถึงเลือกสาวกแค่ 12 คนเจ้า อยากฮู้อยู่นะเนาะ ถ้าสมมุติว่าเฮามีฤทธิ์อำนาจ สามารถเยียะอะหยังก็ได้ทุกอย่างเนี่ย เฮาอยากจะเยียะอะหยังเป๋นสิ่งแรก แล้วก็เฮากึ๊ดว่ามีอะหยังตี้พระเยซูเยียะบ่ได้พ่องเจ้า เฮาได้ยินเสียงตี้พระเยซูฮ้องเฮาก่อเจ้า ต่อมานะเจ้า หลังจากนั้นก็มีประชาชนจ๋ำนวนนักมาหาพระเยซูเพื่อตี้จะมาฟังคำสอนของพระเยซู พระเยซูก็เดินไปตี้ริมฝั่งทะเล แล้วก็ลงเรือของป้อจายคนนึ่งจื้อว่าเปโตร พระเยซูก็บอกหื้อเปโตรเอาเรือลงไปทะเลหน้อย และพระเยซูก็สอนประชาชนจ๋นเสร็จ พระเยซูก็ว่ายมาบอกเปโตรหื้อถอยเรือลงไปตี้น้ำลึก แล้วก็หย่อนแหลงไป เปโตรก็บอกว่า อาจ๋ารย์ ผมเซาะหาป๋ามาตึงคืน บ่ได้ป๋าสักตั๋ว แต่ว่าอาจ๋ารย์บอกผม ผมก็จะเยียะต๋ามตี้อาจ๋ารย์บอก เปโตรก็จ้งแหลงไป แล้วก็ดึงขึ้นมา เขาดึงบ่ไหว ก็เลยฮ้องเปื้อนมาจ้วยดึง ได้ป๋าเต็มเฮือสองลำ เปโตรได้หันเหตุก๋ารณ์จานั้น เขาก็ถอยออกห่างจากพระเยซู แล้วก็ก้มกราบพระเยซู แล้วก็อู้ว่า อาจ๋ารย์เจ้าข้า ขอออกห่างจากผมเต๊อะ เพราะว่าผมเป๋นคนบาป พระเยซูบอกว่า เปโตร บ่ต้องกั๋ว ตั้งแต่บ่าเดี่ยวนี้ไป เฮาจะตั้งหื้อเจ้าเป๋นคนหาคนเหมือนอย่างกับหาป๋า เปโตรก็ละทิ้งทุกอย่างแล้วก็ตวยก้นพระเยซูไป ต่อมาพระเยซูได้ขึ้นไปบนภูเขาอธิษฐานกับพระเจ้าตึงคืนจ๋นเถิงเมื่อเจ๊า พระเยซูก็ลงมาเลือกสาวกจากหมู่ประชาชนตี้ติดต๋ามพระเยซู 12 คน เพื่อตี้จะมาทำงานพันธกิจของพระเจ้า พระเยซูได้ประกาศข่าวประเสริฐ ฮักษาโรค แล้วก็ขับไล่ผี พระเยซูได้มอบสิทธิอำนาจของพระองค์หื้อกับสาวก 12 คนของพระองค์ตวย จบ จากเรื่องนี้เฮาหันพระเยซูเป๋นพระเจ้าแบบไหนเจ้า เป๋นพระเจ้าตี้บริสุทธิ์เจ้า จากตี้ไหน จากกำอู้ของเปโตรเนาะ บอกว่า อาจ๋ารย์ ขออาจ๋ารย์ออกไปไก๋ๆ ผมเต๊อะ ถอยออกไปเต๊อะ เพราะผมเป๋นคนบาป ก่อเจ้า ความบาปมันอยู่ใก้ความบริสุทธิ์บ่ได้เนาะ เมื่อเปโตรหันแล้วเขาฮู้สึกว่าตนเองเป๋นคนบาปทันทีนะเจ้า พระเยซูเป๋นพระเจ้าผู้สร้าง มีฤทธานุภาพอำนาจเหนือทุกสิ่ง หันก่อเจ้า ป๋าตี้เปโตรได้สองเฮือเต็มเลยนะเจ้า แล้วก็ก๋านฮักษาโรค ก๋านขับไล่ผี เยียะหยังพระเยซูเยียะได้เจ้า ก็เพราะว่าพระเยซูเป๋นผู้สร้าง ป๋าหรือว่าหยังหมู่นี้มันก็เจื้อฟังพระเยซู พระเยซูเป๋นพระเจ้าผู้เลี้ยงเจ้า เฮาสามารถวางใจ๋ในพระองค์ได้ หันเปโตรก่อเจ้า ทั้งๆ ตี้เป๋นอาชีพของเขา เปโตรกับหมู่ของเขาก็หาป๋า ว่าจาใดเจ้า ตึงคืนก็ยังบ่ได้ แต่พระเยซูเยียะหื้อเขาหันว่า พระเยซูสามารถเลี้ยงดูเขาได้ นักมากกว่าตี้เขาสามารถเลี้ยงดูตนเองได้แหม พระเจ้าของเฮาเป๋นพระเจ้าแห่งพระผู้เลี้ยงนะเจ้า หื้อเฮาวางใจ๋ในพระเจ้าได้เนาะ พระเยซูหื้อเกียรติแล้วก็ติดสนิทกับพระเจ้า ต๋อนตี้พระเยซูจะเลือกสาวก พระเยซูก็ขึ้นไปบนภูเขา ใจ๊เวลากับพระเจ้า ติดสนิทกับพระเจ้า อธิษฐานขอก๋านทรงนำ หื้อพระเจ้าเป๋นผู้นำในก๋านตี้จะเริ่มทำพันธกิจ หันก่อเจ้า เวลาเฮาเยียะอะหยังเนี่ย เฮาต้องเฮียนแบบพระเยซู ติดสนิท ขอหื้อพระเจ้าเป๋นผู้นำนะเจ้า พระเยซูเป๋นผู้เลือกสาวก แล้วก็มอบสิทธิอำนาจของพระองค์หื้อกับสาวก พระองค์เป๋นผู้เลือกเฮาหื้อเป๋นสาวกของพระองค์ แล้วก็หื้อฤทธิ์อำนาจ สิทธิอำนาจกับสาวก 12 คนนี่นะ ในก๋านประกาศข่าวประเสริฐ ในก๋านฮักษาโรค ขับไล่ผี อะหยังหมู่นี้ก็คือเพื่อฮับใจ๊พระเจ้า หันก่อเจ้า พระเยซูหรือพระเจ้าเนี่ย บ่ได้ขี้จี๊ฤทธิ์อำนาจ หรือบ่ได้ขี้จี๊สิทธิอำนาจอะหยังของพระองค์เลย พระองค์อยากตี้จะมอบหื้อกับสาวก หรือว่ามอบหื้อเฮา เพื่อตี้เฮาจะได้ไปทำงานทำพันธกิจของพระเจ้า เฮาทุกคนก็สามารถขับไล่ผี ประกาศข่าวประเสริฐ อธิษฐานฮักษาโรคได้ พระเยซูชนะผีมารซาตาน มีหลายคนมาหาพระเยซูเพราะว่าผีเข้ากา เป๋นโรคอะหยังกา พระเยซูมีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถขับไล่ผีมารซาตาน แล้วก็ฮักษาคนหื้อหายจากโรคได้ ถ้าเฮาอยากป๊นจากอำนาจของผีมารซาตาน มาเจื้อในพระเยซู พระองค์เดียวเป๋นพระเจ้าตี้เที่ยงแท้และทำได้ คนมนุษย์เป๋นจาใดเจ้าในเรื่องนี้ เป๋นคนบาปจ้วยตนเองบ่ได้ เปโตรเนาะ ได้หันความยิ่งใหญ่ของพระเยซู ได้หันก๋านอัศจรรย์ตี้พระเยซูได้เยียะหื้อเขา เป๋นจาใดเจ้า เมื่อเขาใก้กับพระเจ้า เมื่อเฮาใก้กับพระเจ้า เฮาจะหันตนเองเป๋นคนบาปนักขึ้น เฮาจะหันความบ่บริสุทธิ์ของเฮา เหมือนอย่างเปโตรเนี่ยแหละเจ้า เปโตรอู้กับพระเยซูว่า โอ้ ข้าพระองค์เป๋นคนบาป ขอหื้อพระเยซูออกห่างจากข้าพระองค์เต๊อะ เหมือนกั๋นก่อเจ้า เฮาก็เป๋นคนบาปเหมือนอย่างเปโตรตี้ได้สารภาพบาปต่อหน้าพระเยซู เฮาจะต้องถูกพิพากษาต๋ามก๋านกระทำของเฮาโดยพระเจ้า เฮาอยู่ใต้อำนาจของผีมารซาตาน บ่สามารถจ้วยตนเองได้ มนุษย์ทุกคนเป๋นคนบาปเหมือนอย่างเปโตรได้อู้เนาะ มนุษย์ทุกคนต้องได้ฮับก๋านพิพากษาจากพระเจ้า มนุษย์อยู่ใต้อำนาจของผีมารซาตานบาปกรรม บ่มีใผสามารถจ้วยตั๋วเก่าหื้อหลุดป๊นจากสิ่งเหล่านี้ได้ มีแต่พระเยซูเท่านั้นสามารถเอาบาปกรรมของเฮาไป บ่หื้อเฮาเป๋นคนบาปแหมต่อไป แล้วก็หื้อเฮาอยู่เหนือผีมารซาตาน เฮาบ่อยู่ใต้ผีมารซาตานแหมต่อไป เฮาป๊นจากสิ่งเหล่านี้ เพราะเฮามาเจื้อในพระเยซู ขอบคุณพระเจ้านะเจ้าเนาะ มนุษย์ต้องเจื้อและวางใจ๋ในพระเยซูเท่านั้น ถึงจะเป๋นตี้ปอใจ๋ของพระเจ้าได้ เปโตรอู้จาใดเจ้า พระเยซูบอกหื้อเขาถอยไปแล้วก็จ้งแห เขาบอกจาใด โอ้ อาจ๋ารย์ ผมเซาะป๋ามาตึงคืนบ่ได้สักตั๋ว แต่อาจ๋ารย์บอกผม ผมก็จะเยียะต๋าม กำเนี่ยสำคัญนะเจ้า แต่อาจ๋ารย์บอกผม ผมก็จะเยียะต๋าม หลังจากตี้เยียะต๋ามแล้วเป๋นจาใดเจ้า ได้ป๋านักก่าเนาะ เพราะเขาเจื้อและทำต๋ามพระเยซู เป๋นแบบนั้นแหละเจ้า และเฮาจะเยียะอะหยังจาใดหื้อพระเยซูพอใจ๋ในตั๋วเฮา เฮาต้องเจื้อและวางใจ๋ในพระเยซูถึงจะเป๋นตี้ปอใจ๋พระเจ้าได้ และเฮาก็จะหันผลจากก๋านเจื้อ จากก๋านติดสนิทของเฮากับพระเจ้านะเจ้า มนุษย์หรือว่าคนเป๋นผู้ถูกเลือก พระเจ้าเลือกเฮาก็แต๊อยู่ป้อแม่ปี้น้อง แต่เฮาต้องตัดสินใจ๋ตี้จะติดต๋ามพระเยซูไป เป๋นก๋านตัดสินใจ๋ของเฮาเองตวย อยากหื้อเฮาเหมือนอย่างเปโตรตี้เขาตัดสินใจ๋เจื้อฟังและทำต๋ามพระเจ้า เขาได้ละทิ้งทุกอย่างและต๋ามพระเยซูไป บ่ได้กึ๊ดเลยนะเจ้า จะสงสัย เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวผมไปอธิษฐานก่อน บ่ใจ้ เขาตัดสินใจ๋ติดต๋ามพระเยซูในทันที บ่ได้กลับไปบ้าน เดี๋ยวไปถามปุ้นก่อน ไปถามนี่ก่อน บ่ใจ้ เมื่อเขาหันก๋านอัศจรรย์ เมื่อเขาฮู้จักพระเยซูแต๊ๆ แล้ว ตัดสินใจ๋เอาเองเลย มนุษย์เป๋นคนหาคนเหมือนดังหาป๋า หันก่อเจ้า พระเยซูบอกว่า บ่ต้องกั๋ว ตั้งแต่นี้ไปเฮาจะตั้งเจ้าหื้อเป๋นคนหาคนเหมือนดังหาป๋า เวลานั้นหมู่สาวกก็ละทิ้งทุกอย่าง แล้วก็ตวยก้นติดต๋ามพระเยซูไป เยียะหยังเมื่อเขาได้ยินเสียงฮ้องของพระเยซูแล้ว เขาก็ละทิ้งทุกอย่างแล้วก็ติดต๋ามพระเยซูไปในทันทีเจ้า ตี้เขาเยียะจานั้นก็เป๋นเพราะว่าเขาฮู้ว่าก๋านตี้ได้ประกาศกับคน ก๋านได้ติดต๋ามพระเยซู ก๋านทำต๋ามพระเยซูเป๋นสิ่งตี้สำคัญ มีก้านักกว่าก๋านหาป๋า ตี้เขาเยียะอยู่ทุกวันทุกวันสำหรับตั๋วเขาเอง แต่ก๋านตี้เขาได้ทำเพื่อพระเยซู ได้ทำต๋ามพระเยซู มันมีก้ามากนะเจ้า เฮาทุกคนตี้เป๋นผู้เจื้อในพระเยซู เฮามีหน้าตี้ในก๋านออกไปหา นำคนมาหา มาเจื้อในพระเยซู เป๋นสาวกของพระเยซู อันนี้เป๋นหน้าตี้ของเฮาตี้เฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้นะเจ้า เป๋นกำสั่งของพระเยซู เฮาต้องทุ่มเทนักกว่าก๋านหาป๋าก่อน หาตึงคืนบ่ได้ ถ้าเป๋นเอนี่หา 2-3 ชั่วโมงบ่ได้ก็ยั้งแล้วนะ แต่เขาหาทั้งคืนบ่ได้ แปลว่าทุ่มเทมาก อยากหื้อเฮาทุ่มเทนักกว่าก๋านหาป๋า นักกว่าอาชีพตี้เฮาทำอยู่ก่อน ในก๋านประกาศ ในก๋านฮับใจ๊พระเจ้านะเจ้า บ่ต้องยอมแพ้ง่ายๆ แบบนั้นแหละเจ้า ต่อมาเฮาหันว่าพระเยซูมอบสิทธิอำนาจหื้อสาวกในก๋านขับไล่ผี ในก๋านประกาศ ในก๋านฮักษาโรค แปลว่าเฮาทุกคนหรือว่าสาวกของพระเยซูก็ได้ฮับมอบสิทธิอำนาจของพระองค์ เฮาก็มีสิทธิอำนาจที่จะทำงานพันธกิจของพระเจ้าเหมือนอย่างสาวกหมู่นี้ได้ตวยเหมือนกั๋นนะเจ้า เอามาดูผีมารซาตานในเรื่องนี้เป๋นจาใดเจ้า ทำลายแล้วก็ทำร้ายคน เข้าสิงคน บ่มีความเมตต๋า บ่ฮักคน หันก่อเจ้า บางคนตี้มาหาพระเยซูนั้น มีผีโสโครก ผีเข้าสิง ได้ฮับความทุกข์ทรมาน ซาตานก็ทำลายมนุษย์ตี้มีพระฉายาหรือมีพระลักษณะเหมือนกับพระเจ้า มันพยายามตี้จะทำลาย มันบ่ฮักคน บ่ฮักมนุษย์นะเจ้า มันหันมนุษย์เหมือนอย่างเป๋นอย่างสัตว์ เป๋นทาสของมัน ทำลาย ทำลายตลอดเวลานะเจ้า แต่พระเจ้าของเฮาบ่ใจ้จานั้น พระเจ้าหันเฮามีก้ามากๆ นะเจ้า เฮาหันว่าผีมารซาตานมีอำนาจเหนือมนุษย์ แต่แล้วบ่มีมนุษย์คนไหนตี้เอาชนะผีได้ หรือมีอำนาจเหนือผีได้นะเจ้า เฮาบ่ดีกึ๊ดว่าผีนั้นเอ็นดูสงสารเฮา มันเจื้อฟังกำเฮา เฮาเอาหมูเอาไก่ไปหื้อ บ่ใจ้นะเจ้า ผีนั้นนิสัยของมันคือทำลาย หรือต่อต้าน ทำลาย ทำลายคนตี้พระเจ้าฮัก ต่อต้านก๋านงานของพระเจ้านะเจ้า มีแต่พระเยซูผู้เดียวเท่านั้นตี้ชนะผีได้ แล้วก็มีแต่พระเจ้าเท่านั้นตี้ฮักและสงสารมนุษย์ พระเจ้าก็เลยมาหาเฮาทุกคน มาจ้วยเฮา และอยากตี้จะหื้อเฮาทุกคนไปนำคนทั้งหลายตี้ถูกผีล่อลวง ผีรบกวนอยู่ หรือผีเข้าสิงตี้เขาทำร้ายตนเอง หรือว่าหยังอยู่ มาหาพระเจ้าเพื่อตี้เขาจะป๊นจากอำนาจ เพื่อตี้เขาจะเจอความฮักของพระเจ้านะเจ้า หื้อเฮาทำงานร่วมกับพระเจ้าเนาะ เฮาผู้ตี้มีพระเยซูแล้ว ผีบ่มีอำนาจเหนือเฮา ผีอยู่ใต้ตี๋นเฮา อยู่ลุ่มเฮา เฮามีอำนาจเหนือมันนะเจ้า